วันนี้เราจะมาเปลี่ยนน็อตฝาชักโครกกันครับ เปลี่ยนง่ายๆทำเองได้ครับสำหรับพิกัดน็อตฝาชักโครกนะครับ ดูที่ตะกร้า ซ้ายมือด้านล่างได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้นำยางสีดำนะครับ กดใส่เข้าไปในรูแบบนี้เลยครับ ก็ จะเป็นแบบนี้นะฮะ จากนั้นนะครับก็ เอาน็อตนะครับ ใส่เข้าไปในตัวยึดนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตามภาพตามคลิปเลยนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ ใช้ไขควงนะครับ ขันให้ แน่นนะครับ พอขันเสร็จก็จะมาประมาณนี้นะครับ จัดให้ตรงกันนะครับ แล้วก็ใส่ฝา เสร็จแล้วครับทำเองง่ายๆนะครับ